เมื่อสักครู่ไปเซเว่นครับไปซื้อขนมกินเจอลูกค้าที่เซเว่นทักบอกอ้าวขับรถคันใหม่อีกแล้ว ก็เลยจะมารีวิวครับ รถคันใหม่ของผมเองฮะ Porsche Cayenne E Hybrid Coupe ครับ ชื่อยาวเนาะถ้าบอกเลยนะ รถรุ่นนี้มันจะมี 2 แบบ แบบที่หลังคาลาดแบบนี้เรียกว่าคูเป้แต่ถ้าแบบที่เป็นหลังคาปกติอะถ้านึกภาพเหมือนพวกทรงเดียวกับ Fortuner ทรงเดียวกับ CRV อย่างนั้นนะเขาเรียก SUV SUV เนี่ยหลังคามันจะเต็มเป็นสี่เหลี่ยมครับ แล้วสามารถเปิดหลังคาเอาหัวโผล่ขึ้นไปได้ แต่ถ้าเป็นคูเป้ท้ายจะลาดแบบนี้ครับ ไม่สามารถที่จะเอาเปิดหลังคาได้นะครับ แต่เป็น panoramic sunroof เหมือนกัน ท้ายลาดๆแบบนี้เรียกคูเป้ครับ ช่องใส่ของก็อาจจะ แคบกว่านิดนึง แต่อาจจะได้ความหล่อนะครับ ผมก็ต้องบอกว่าคันนี้ก็เรียกว่าเป็นรถในฝันของผมอีกคันหนึ่งเช่นเดียวกันสำหรับผู้ชายสายครอบครัวนะฮะ คันนี้นะฮะตกแต่งครับ หลายแบบเลยหลายอย่างเลยนี่ครับคันแรกสติ๊กเกอร์ Auto Addict ครับแจกฟรีให้กับแฟนเพจทุกคนนะครับกรอบป้าย Auto Addict ครับคู่หนึ่ง400 บาทครับหาซื้อได้ที่ Auto Addict Thailand ครับคันนี้นะฮะออปชั่นเยอะแบบนี้เห็นไหมไฟท้ายเนี่ยไม่มีสีแดงเลยออปชั่นนะครับออปชั่นท่อนี้เปลี่ยนมาแล้วนะครับเป็นของ IPE ครับสามารถมีวาล์วปิดเปิดเสียงได้นะครับสั่งได้นะครับที่นี่มีจำหน่ายค่าตัวประมาณ150,000นะติดฟิล์มโซลาร์การ์ดไปแล้วทั้งคันนะครับช่องนี้ครับนี่ครับออปชั่นครับล้อเล่นนะอันนี้เป็นช่องชาร์จไฟครับ E Hybrid Coupe ครับตัวนี้เรียกว่าโฉมก่อน facelift นะครับ1ชาร์จวิ่งได้47กิโลถ้า facelift แล้ว1ชาร์จวิ่งได้100โลครับ ล้อชุดนี้ Carrera Sport Classic 22 นิ้วนะฮะรัดด้วยยาง Michelin Pilot Sport 4S Spec N ครับชุดนี้ยาง4เส้นอยู่ 80,000 บาทที่นี่มีจำหน่ายนะครับประตูคันนี้เป็นประตูดูดด้วยนะ วางลงไปครับ soft close soft close ข้างในเป็นเบาะสีแดงครับคันนี้เป็น Platinum Edition นะฮะรถปีสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมครับเบาะที่เห็นเป็นตัวแบบนี้โอ้โหเบาะ18ครับปุ่มจะเยอะไปไหนเบาะ18 way บอกเลยฮะตัวใหญ่แบบนี้นะ ไม่เหมาะเพราะอะไรนี่เบาะ18ครับปีกมันสูงขึ้นลงที18นะปุ่มมันจะเยอะๆหน่อย Platinum Edition นะฮะแล้วก็นี่ครับ ของแต่ง rare item ครับน้ำหอมหมีซิ่งมีจำหน่ายแล้วนะครับที่ Auto Addict 80 บาทเท่านั้นนะฮะทุกรถต้องมีติดรถนะครับรถซิ่งรถบ้านรถเทพ น้ำหอมหมีซิ่งครับเห็นไหมภายในเป็นแบบนี้นะครับคอนโซลหุ้มหนังเบาะ18ภายในแดงนะครับ ใครบอกว่า Cayenne เบรก Cayenne ครับคันนี้ใส่มาแล้วด้วยครับไม่รู้ว่าแท้ไหมนะ17 18 19 20 Z อะไรก็แล้วแต่หน้าหลังครับสีเดียวกับโลโก้ด้วยแบบนี้เพิ่มออปชั่นแท้ๆนะครับมาข้างหน้าแบบนี้ครับไฟหน้า เขาเรียกว่าเป็น PDLS Plus ครับมันจะเป็น LED แบบระดับเทพอ่ะ ถ้าเจอสิ่งลี้ลับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆไฟมันจะเปิดขึ้นทันทีอัตโนมัติเลยนะครับเวลาเจอแบบวิ่งตามป่าตามเขาเจอนางไม้เจออะไรเงี้ยไฟเปิดให้เองเลยนะครับกันชนแบบ sport design ครับโอ้ ใครอยากเห็นตัวจริงหล่อแบบนี้นะฮะ แวะมาได้ Auto Addict Thailand ครับ รถว่าหล่อแล้วเจ้าของร้านว่าหล่อกว่าครับ วันนี้สวัสดีครับ ออปชั่นแบบนี้รถลงออปชั่นค่าตัวต้องมีเกือบเกือบ9 ล้านคันนี้นะครับ แต่ว่าก็ <coughs> รุ่นใหม่ออกแล้วนะ รุ่นนี้ยังหล่ออยู่ ฝากด้วย ใครอยากมาดูรถแวะมาได้เลย